Z ที วี
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเออยู่ที่ร้าน DUO CUCINA เมืองทองธานีจะพาคุณผู้ชมมาชิม brunch แล้วก็ขนมหวานอร่อยๆ ต้องบอกว่าร้านนี้นะคะคุณผู้ชมเขาจะมี สอง โซนค่ะ โซน dining ซึ่งเสิร์ฟเป็นอาหารอิตาเลียนแบบ original นะคะ กับฝั่งนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นโซน Coffee and Brunch ก็จะเสิร์ฟเมนู brunch แล้วก็ของหวานนะคะ แล้วก็เมนูเครื่องดื่มต่างๆ ค่ะ วันนี้จะมาชิมกันอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะคุณผู้ชม เริ่มที่อย่างแรกเป็น cauliflower pancake แล้วก็ poached egg ค่ะ นอกจากความอร่อยแล้วเมนูนี้ยังดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ เมนูอย่างต่อมานะคะเป็น panettone toast อันนี้เสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีมวานิลาของหวานของเขานะคุณผู้ชมจะเป็นแบบ homemade เลยล่ะค่ะ ด้านใน panettone นะคะ มันเป็นขนมปังที่นุ่มค่ะ แล้วก็มีความเปรี้ยวของลูกเกดแล้วไอศครีมวานิลาก็หวานเข้ากันอย่างลงตัวเลยล่ะค่ะ อย่างต่อมานะคะเป็น Duo พานาคอตต้าค่ะ มาลองชิมกันเลยนะคะ เมนูนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นแบบเปรี้ยวนำแล้วก็หวานตามนะคะ ราดด้วยซอสสตรอเบอรี่แล้วมันเข้ากันมากๆเลยล่ะค่ะ เมนูอย่างต่อมานะคะเป็น Duo ทีรามิสุเสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีมช็อกโกแลตค่ะ มาลองชิมเลยนะคะ มันมีความหวานความมันความขม ยิ่งทานกับไอศครีมช็อกโกแลตเข้ากันอย่างลงตัวเลยล่ะค่ะ นอกจากเมนู brunch ของหวานแล้วนะคะ ที่นี่เขายังมีเมนูเครื่องดื่มอีกมากมายนะคะ วันนี้เอเลือกมาชิมอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ อย่างแรก Truffle Macchiato ด้านในก็จะมีส่วนผสมของครีมทรัฟเฟิลนะคะ ข้างบนก็จะราดด้วยคาราเมลซอส คุณผู้ชมเห็นเป็นเม็ดๆเนี่ยนะคะ ก็คือเกลือทรัฟเฟิลนั่นเองค่ะ อย่างต่อมานะคะ เป็นอีกหนึ่งกาแฟค่ะ นั่นก็คือยูสุฟิสก็จะเป็นส้มยูสุผสมกับกาแฟนั่นเอง อย่างสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมจะเป็น Lychee Paradise มีส่วนผสมของสับปะรดด้านล่าง มีลิ้นจี่ แล้วก็น้ำทับทิมค่ะ อันนี้สดชื่นมากค่ะคุณผู้ชม เหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้มากเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมที่ชอบทานอาหารอร่อยๆ บรรยากาศดีๆ แบบนี้ต้องห้ามพลาดนะคะ กับ DUO CUCINA ซึ่งเขามีทั้งหมด สอง สาขานะคะ ทั้งสาขายอดพิมานอยู่ในโครงการยอดพิมาน River Walk หลังปากคลองตลาด กับสาขาที่เอ๊นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ สาขาเมืองทองธานี ซึ่งการเดินทางหาไม่ยากเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมาจากถนนแจ้งวัฒนะนะคะเลี้ยวเข้ามาในเมืองทอง ตรงมาเรื่อยๆนะคะ ร้านเนี่ยจะอยู่ขวามือ อยู่หลังตึก M Society อยู่ติดกับทะเลสาบเมืองทองธานีนั่นเอง รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน แซด ที วี ยังมีมารออัปเดตอีกมากมาย เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ